สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Kikky สอน TikTok อีกแล้วนะคะ มาทบทวนความจำก่อนนะคะ เมื่อวานนะคะกิ๊กสอนในเรื่องการใส่ปกคลิปของ TikTok ไปนะคะ มันง่ายใช่ไหมหลายๆ คนน่าจะลองไปลองทำกันดูแล้วนะคะ มีคนน่าจะแบบมีคนมาสนใจมากขึ้นเนาะ วันนี้กิ๊กก็เลยมากับ EP ที่ สิบสี่ สิบสี่ กิ๊กมากับ EP ที่ด้วยการจะสอนทำปกคลิปลง YouTube นะคะ ลงใน YouTube ลงในเพจแฟนเพจของเรานี้นะคะ เออ มันทำง่ายไหมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าหลายๆ คนก็ถามเข้ามาเนอะว่าเฮ้ยอยากทำเหมือนที่กิ๊กทำเนอะทำยังไงอะไรอย่างนี้เนอะหลายๆ คนทำไม่เป็นเนอะก็เลยวันนี้จะมาบอกนะคะ ก็เลยจะมาสอน โอเค อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้จะมาสอนเรื่องการทำปกคลิปนะคะทำทำปกคลิปของ YouTube นี่นะคะ ในมือถือด้วยมือถือของเราเองนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเออการทำปกคลิปคือมันสามารถทำได้หลายโปรแกรมนะคะ มันทำได้หลายโปรแกรม แต่ที่กิ๊กใช้อยู่ตอนนี้คือกิ๊กใช้ของ Canva นะคะ แต่บางคนก็อาจจะใช้เออของ PicsArt ของ Line Camera อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันมีหลายมันมีหลายตัวเนาะ แล้วแต่ใครถนัดเนาะ แต่วันนี้คือกิ๊กใช้ของ Canva นะคะ กิ๊กคิดว่า Canva คือมันง่ายเนาะ คือมันจะมีแม่แบบมาให้เราเนาะ แต่เราก็สามารถใส่อะไรเพิ่มได้ แต่ตรงนี้นะคะ การทำปกคลิปของ YouTube นะคะ กิ๊กจะบอกว่ามันมีขนาดนะคะ เออถ้าอย่างสมมุติว่าใครใช้โปรแกรมอื่นเนาะ กิ๊กต้องบอกก่อนว่ามันใช้ขนาดความกว้างนะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็ความยาวนะคะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ก็ตั้งประมาณนี้เนาะ ใช้เขาเรียกอะไร ลักษณะคล้ายๆกัน อืม เดี๋ยวกิ๊กต้องบอกก่อนนะ แต่ถ้าแบบว่า Can Canva นะคะ มันจะไม่มีโปรแกรม เออเขาเรียกว่าอะไร ตัด ตัดรูปอะไรอย่างนี้นะคะ เออ กิ๊กก็จะใช้โปรแกรมของ Background นะคะ Back ที่ตัด Background ออกนะคะ ก็คือ Background เดี๋ยวนะ Eraser อืม ที่กิ๊กใช้อยู่นะคะ หาอยู่ หาไม่เจออีก นี่นี่ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น เป็นการตัดรูปนะคะ ถ้าอย่างแบบว่าเราจะตัดรูปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตัดได้เลยอะไรอย่างนี้ ก็นี่นะคะ ก็จะมีรูป แต่คือกิ๊กก็จะตัดไปแล้วแหละ แล้วก็มีไอ้ที่แบบว่าบางอันเราไม่ต้องตัดเนาะ เราสามารถใส่ไปในโปรแกรม Canva ได้เลยนะคะ นี่นะคะ โปรแกรม Canva นะคะ ที่กิ๊กใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็กดเข้าไปเลย ถ้าอย่างใคร ยังไม่เคยโหลดก็ไปโหลดดูนะคะ อืม มันเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาเรานะคะ แต่ถ้าแบบโปรแกรมอื่นเราคือเราต้องไปจัดอะไรเยอะแยะเนาะ เออ อันนี้คือเอา เอาคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกิ๊กเนาะ ก็ตัวนี้นะคะ มันจะมีบอกเลยนะคะ ว่าเราจะใช้ทำอะไร นี้เราจะไปใช้ เอ่อ ปกโดยย่อของ YouTube นะคะ เราก็เลือกเลยค่ะ เลื่อนเลยนะคะ เลื่อนไปเลย มีหลายอย่างนะคะ อ่า นี่นะคะ กิ๊กก็จะเลือกตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะได้ไซส์พอดีก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็ความยาว เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ แต่ถ้ามันเป็นปกอันนั้นอีกอันนึงก็คือมันจะเป็น สองพัน กว่าเนาะ มันจะไม่ได้เนาะ เดี๋ยวนะ มันก็จะมาเป็นอย่างนี้ รูปแบบประมาณนี้เลยนะ มันก็จะมีตัวอย่างให้เราว่าเราอยากได้ประมาณไหน อืม มันก็จะมาประมาณนี้ นี่ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกรูปแบบแบบไหนนะ เดี๋ยวกิ๊กจะทำให้ดูนะ อันนี้คือมันคือมันทำง่ายมาก แล้วเราสามารถไปลงใน YouTube เราได้เลย อืม เดี๋ยวนะทำปก มันก็จะเป็นแบบปกแนวๆเนาะ อ่ะแล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบ อันนี้สมมติว่ากิ๊กเลือกอันนี้นะคะ มันสามารถเลือกได้อีกนะ แบบเปลี่ยน เอาแบบนี้ไหม แบบนี้ไหม อะไรเงี้ย แล้วแต่นะคะ มันมีหลายแบบนะ หลายๆคนลองไปเลือกดูกันเนาะ อ่ะ สมมุติว่ากิ๊กเอาอันนี้ มันก็จะมีสองรูป ใช่หรือไม่ ใช่ <laughs> ก็จะมีสองรูปนี้นะคะ อืม อ่ะ เราได้ตัวนี้มาแล้วนะคะ เรากดเข้ามาปุ๊บ แล้วเราไปกดที่รูปภาพนะคะ รูปภาพ อ่ะ มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอาจจะเอารูปใส่ อันนี้คือมันก็มีที่แบบว่ากิ๊กตัดรูปไว้อยู่แล้วนะคะ กับไอ้ที่ไม่ได้ตัดนะคะ ก็สามารถใส่ไปได้เลย บางคนก็สามารถใส่แบบนี้ไปได้เลย หรือว่าจะเอาที่ตัดแล้วก็ได้ หาก่อนนะ อืมเราก็สามารถมาเลือกรูปนี้ได้นะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยว เอาอันนี้แล้วกันเนาะ สมมุติ แล้วก็เข้าแกลเลอรี่นะคะ เลือกอัลบั้มนะคะ ถ้าอย่างเราตัดแล้วมันก็จะอยู่ใน Eraser นะคะ ที่เราตัดเนาะ สมมุติว่า สมมุตินะคะ สมมุติ <laughs> มันสามารถทำให้มันใหญ่มันโตได้นะ อันนี้สมมตินะ แต่ถ้าอย่างสมมุติว่าเราไม่ได้เอาที่เราตัด เราอาจจะเอารูปธรรมดาของเราอย่างนี้เลยก็ได้นะ นี่นะ อ่ะ ก็เอารูปปกติ สีสามารถปรับได้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเห็นว่าสีมันมองๆ ไปตรงฟิลเตอร์เลยค่ะ ฟิลเตอร์เลยนะคะ ฟิลเตอร์ เลือกว่าไม่นะคะ ไม่มีนะคะ เห็นไหม สีเราก็จะแบบ แจ่มขึ้นมา อ่ะ สมมุติว่าเรารูปนี้นะคะ อันนี้คือเลือกให้ดูเฉยๆนะ เออ แล้วก็อันนี้ก็คือเขียนข้อความมาไปว่าสมมติว่าเรา เออ อย่างกิ๊ก วันนี้ อี พี ที่สิบสี่ ก็เขียนไปเลย สอนทำปกคลิป YouTube อืม ประมาณนี้ อันนี้ตัวหนังสือเราสามารถเปลี่ยนได้นะจ๊ะ ก็ สามารถมาเลือกตรงลูกศรนี่เลยค่ะ ก็เปลี่ยนได้นะ มีหลายรูปแบบ เราจะเอาแบบไหน เอาที่แต่ละคนชอบนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า คือโปรแกรมนี้ถ้าอย่างมันเป็น เอ่อ รูปมงกุฎนะคะ ก็คือจะเสียตังค์เนาะ อืม ถ้าอย่างใครยังไม่ได้ซื้อหรือเป็นอะไรเงี้ย เป็นสมาชิกเขาก็ เออเราจะเลือกตรงที่รูปมงกุฎไม่ได้นะคะ เราต้องไปเลือกไอ้ที่แบบว่า ฟอนต์ที่มันไม่มี เนี่ย ฟอนต์ที่มันไม่มีมงกุฎนะคะ แต่ถ้าอย่างว่าเราซื้อแล้วนะคะ เป็นรายเดือนรายปีอะไรเงี้ย มันเราก็สามารถที่จะเลือกตรงมงกุฎได้นะจ๊ะ เพราะว่าเราเสียตังค์ไปแล้ว อืม สมมุติว่าเอานี้แล้วกันเนาะ เอาง่ายๆ แล้วก็ อันนี้นะคะ เราก็ สามารถ อันนี้เกี่ยวกับ YouTube เนาะ เราก็สามารถเอารูป YouTube มาเป็น มาให้เขาเห็นได้เนาะ อ่ะ หลังจากนี้ โอ้ย แบตจะหมด หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปกดบวกเลย แล้วก็ไปกดที่เพิ่มรูปนะคะ เพิ่มรูปเลย แล้วก็กดตรงรูปภาพนะคะ เพราะว่าเราต้องไปเอารูปที่เราตัด ไปอัลบั้มเหมือนเดิมค่ะ YouTube นะคะ ไปหา YouTube เลย คำว่า YouTube นี่นะคะ อ่า อันนี้แบบ พี่ก็ไม่เคยเอามาใช้เนอะอย่างเงี้ย เอารูปอื่นก็ได้นะ ไม่เอาเราก็ถังขยะด้านบนค่ะ แล้วเราก็ไปเอามาใหม่ เราว่ามันไม่สวย <laughs> มันไม่สวยเราก็ไม่เอานะ อ่ะ เอาอันนี้เนาะใหญ่ๆดีเนี่ย อืม ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ YouTube นะคะ เราก็สามารถ เลื่อนให้มันแบบว่า ถ้าอย่างแบบว่าคาปิโรดที่เป็นตัวหนังสือมาก็ก็ได้นะ นี่คือแต่งให้ดูคร่าวๆ มันก็จะสามารถใส่ตรงนี้ แล้วก็สามารถ เอาอย่างอื่นมาใส่ได้อีกนะคะ แบบว่า เดี๋ยวนะ นี่อะไรวะ ต้องเข้าไปดู อ่า แบบเราสามารถใส่ได้หลายอย่างนะ อันนี้เปลี่ยนดีกว่า เอามาไว้ข้างล่าง <laughs> เอามาไว้ข้างล่างก่อน อันนี้คือมันแล้วแต่ว่าเราจะแต่งเนาะ ว่าเราจะเอาอะไรเพิ่ม จะทำยังไง เออ แบบคุณก็แต่งให้มันสวยงามอ่ะ เออ อันนี้ไม่เอา ตัดออกไป อ่า ตรงนี้ตัวหนังสือสามารถ เพิ่มลดได้นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ นี่เลือกสีได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องใช้สีนั้นนะ สมมติเอาสีนี้ก็กดถูก แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ สามารถให้มันอยู่ด้านกลาง ข้าง อะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ พิมพ์ตัวใหญ่อย่างนี้ได้นะคะ ตัวเอียงได้ค่ะ ทำได้หมดค่ะตรงนี้ แล้วก็ขนาดตัวหนังสือก็สามารถเพิ่มลดได้นะคะ ตามความต้องการเลย อืม แล้วก็ตรงนี้ถ้าอย่างเราอยากแต่งเพิ่มเราสามารถใส่สติกเกอร์อะไรอย่างนี้นะคะ เข้าไปได้นะคะ นี่ แต่ถ้าอย่างมันเป็นรูปภาพกระดุกกระดิกอย่างนี้มันจะเอาไปทำปกคลิปไม่ได้นะ ต้องบอกก่อน <laughs> เออ แต่ถ้ามันไม่มีกระดุกกระดิกเนี่ย เราสามารถเอารูปพวกนี้ไปทำได้ อืม เนี่ย เราสามารถ search หาได้นะคะ ในคำที่แบบว่ารูปที่เราอยากจะได้นะคะ อะไรอย่างนี้ ลายเส้นอะไรก็ว่าไป นี่ เราอยากได้ลายเส้นแบบไหน ก็จะมีมาให้เราจ้ะ ประมาณนี้ อืม นั่นแหละ ถ้าสมมุติว่าเราสมมุตินะคะ ว่าอันนี้คือเราพอใจละ เราพอใจในสิ่งนี้แล้ว เราก็ เราก็กด บันทึกค่ะ อันนี้คือสมมุติว่าพอใจแล้วนะ แต่แต่ละคนสามารถไปแต่งเพิ่มได้นะ <laughs> แต่คือการที่เรามีปกคลิปนะคะ มันจะทำให้เวลา ลงใน YouTube อะ มันจะแบบเฮ้ย มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจมากขึ้นเนาะ อืม เห็นไหมกิ๊กจะมีทำปกคลิปไว้เยอะมาก มันก็เวลาเราไปลงใน YouTube มันก็จะขึ้นให้เห็นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ อย่างใน YouTube ของกิ๊กอยู่ไหนวะ นี่ YouTube ของกิ๊กนะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะมีตัวอย่างปกคลิปขึ้นมาอย่างนี้เลย มันก็จะดูแบบว่าเฮ้ยน่าสนใจมากขึ้นนะคะ เวลาใครเปิดเข้ามาเห็นปกคลิปเราแบบ เออ น่าติดตามอะไรอย่างงี้ อืม มีปกคลิปก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ โอเค ไปคุยกันข้างนอกเลย โอเค ไปดูกันแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ไปดูวิธีการทำปกคลิปมาแล้วเนาะ มันง่ายใช่ไหม เดี๋ยวกิ๊กคิดว่าครั้งนี้เนาะ ก็แบบหลายๆคนก็ลองไปลองทำเล่นกันดูเนาะว่า เฮ้ย หลายๆคนมันจะมีแบบว่าหลายๆรูปแบบเนาะว่า เฮ้ย อาจจะมีไอเดียอะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าการที่เราจะทำปกคลิปนะคะ มันมีหลายแอปนะคะ หลายๆคนถนัดแอปไหนก็ใช้แอปนั้นนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบเฮ้ย ไม่ใช้แอปเดียวกับกิ๊กนะคะ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ กิ๊กจะมาสอนต่อนะคะ ในเรื่องการที่เอาปกคลิปนะคะ ไปใส่ใน YouTube นะคะ ใส่ยังไงนะคะ หลายๆคนก็ยังใส่ไม่เป็นนะคะ โอเค วันนี้ก็กิ๊กมาให้ความรู้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กิ๊กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กิ๊กได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ โอเค วันนี้กิ๊กขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย ทำปกคลิปลงใน YouTube นะคะ หลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วว่า เฮ้ย ทำปกคลิปยังไง แล้วจะไปยังไง อะไรอย่างงี้ เห็นคนอื่นเขาแบบว่ามีใน YouTube โอ้ย จะมาหันทำไมเนี่ย